จังหวัดภูเก็ตนะคะการสืบเนื่องมาจากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะพี่บอกเกลี้ยงแกก็บอกว่าอยากอีเน้นย้ำแล้วก็ข้อความร่วมมือนะคะให้ความสำคัญกับช่วงเจ็ดวันหลังสงกรานต์ช่วงก่อนสงกรานต์นี่ก็คือดูแลกันแล้วนะเรื่องราวของความปลอดภัยทางโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า และการอุบัติเหตุ แต่หลังสงกรานต์ค่ะ ก็อยากจะให้หน่วยงานเนี่ยให้ความสำคัญนะคะให้ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และก็ให้ work from home กันก่อนค่ะในช่วงของการสังเกตอาการค่ะ ตามที่นายธนากรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะกาท่านนายกรัฐมนตรีและการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแนะนำพี่น้องประชาชนและก็ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญกับช่วงเจ็ดวันหลังสงกรานต์โดยข้อความร่วมมือผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมและการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์เฝ้าระวังสังเกตอาการตัวเองเจ็ดวันรักษาระยะห่างงดพบปะผู้คนและก็หลีกเลี่ยงการพูดคุยอย่างใกล้ชิดตรวจ เอ ที เค แล้วก็ขอให้หน่วยงานเนี่ยพิจารณากันว่าใครที่ว่า work from home ได้ก็ทำแก่บ้านก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะตามความเหมาะสมกับสถานการณ์และก็เน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะพี่บอกเกลียง
ครับพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับนายแพทย์กูทักกูเกตกูลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยแกก็บอกว่าหลังเทศกาลสงกรานต์คาดว่าจำนวนผู้ติดเชื้อของภูเก็ตอาจจะเพิ่มสูงไม่มากนะเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับ
ค่ะ
อ่าแต่ว่ากลุ่มเสี่ยงที่น่ากังวลก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ป่วยหกศูนย์แปด
อืม
และกับผู้ที่ได้รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์จึงแยกประชาชนนะครับและกลุ่มผู้สูงอายุนะครับรวมถึงเด็กที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนให้ไปฉีดวัคซีนตามหน่วยบริการทางนี้ย้ำไว้ประชาชนกลับมาท่องเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาเนี่ยกลับมาจากเที่ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าหรือว่ากลับบ้านนี่ครับให้ปฏิบัติตามมาตรการนะครับ Safe Clean Up นะครับและการตรวจ
อืม
เอ ที เค ปฏิบัติตามมาตรการนะครับเน้นสวมหน้ากาก อนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆเนี่ยตามมาตรการที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับน่าย่างเคร่งครัดครับ
ค่ะ ทำไมต้องสังเกตอาการเจ็ดวันพี่เบาเกลี้ยงบางที่เราติดมาถึงไม่ได้แสดงอาการเลยถ้าว่ากลับมาใช้ชีวิตตามปกติก็กลายเป็นการแพร่เชื้อให้กับบุคคลในที่ทำงานหรือว่าเราเข้าไปซื้อของซื้อของตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยพันนี้การอันตรายรับผิดชอบสังคมโดยการสังเกตอาการก่อน
ครับ อืม
save save ตัวเองก่อนเจ็ดวันให้ปลอดภัยหลังเจ็ดวันแล้วค่อยว่ากันแล้วนะ
ครับผม
อ่า